สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงฉากที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็ได้ คือเรื่องมันเริ่มหลังจากที่ตัวละครเอกของเราเย่หยูเพิ่งจะชนะใจอาจารย์หวูด้วยของขวัญที่ดู ธรรมดามาก
ครับ แต่เป็นความธรรมดาที่แฝงไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งมาก
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้คู่แข่งอย่างกงจินที่แบบพยายามใช้ของแพงเข้าสู้ ต้องยืนหัวเสียรออยู่หน้าห้องทำงานอาจารย์เลย เรื่องมันเปิดมาตรงนี้เลยค่ะ
ซึ่งการเปิดฉากแบบนี้มันบอกอะไรเราเยอะมากเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การบอกว่าเย่หยูฉลาดนะ แต่มันกำลังตั้งคำถามกับเราตั้งแต่ต้นเรื่องเลยว่า มูลค่าที่แท้จริงของสิ่งของเนี่ยมันวัดกันที่อะไรกันแน่
ราคา หรือว่าความหายาก
ใช่ครับ หรือมันคือความเข้าใจที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนั้น ซึ่งคำถามนี้นะครับ มันจะวนเวียนอยู่ตลอดการพูดคุยของเราในวันนี้เลย
พอเย่หยูเดินออกมาจากห้องปุ๊บนะคะ ก็เจอกงจินยืนรออยู่เลย สีหน้านี่คือแบบทั้งงงทั้งหงุดหงิดอะค่ะ เขาถามเย่หยูตรงๆเลยนะทำไมอาจารย์หวูถึงพอใจกับขวดน้ำธรรมดาธรรมดานั่นนัก
คือเขาไม่เข้าใจเลยว่า ของเรียบง่ายมันจะไปชนะของแพงระยับของเขาได้ยังไง
แต่เย่หยูก็ไม่ได้ตอบตรงๆนะคะ เขากลับทวงเรื่องพนันหน้าตาเฉยเลย คุณควรจะเรียกผมว่าอะไรนะ
หัวเราะ <laughs> กวนมาก
กงจินก็แบบหน้าเสียไปนิดนึง แต่สุดท้ายก็ยอมค่ะ ยอมก้มหัวเรียกเย่หยูว่าท่านอาจารย์
ซึ่งการยอมเรียกท่านอาจารย์เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องแพ้พนันนะ ผมว่ามันลึกกว่านั้น มันคือการยอมรับความพ่ายแพ้ในเชิงแนวคิดเลย โลกที่เงินซื้อได้ทุกอย่างของเขาเพิ่งจะพังลงต่อหน้า
อือหือ จริงค่ะ แต่กงจินก็ยังเป็นกงจินนะคะ
ครับ เขาก็กลับไปใช้วิธีเดิมๆในการแสดงตัวตนของเขาออกมา
ใช่เลย เขายื่นนามบัตรให้เย่หยูซึ่งตอนแรกเย่หยูก็รับมาเฉยๆ แต่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเย็นๆ แปลกๆ พอพลิกดูดีๆ เท่านั้นแหละ
โอ้โห
มันทำจากทองคำ 18K ค่ะ และข้อความบนบัตรเนี่ยคือที่สุดเลย ไม่ได้เขียนว่า CEO หรือตำแหน่งอะไรหรูๆ นะคะ
เขียนว่าอะไรครับ
เขียนว่า กงจินประธานของบริษัทอัญมณีที่มีเงินมากเกินไป
โอ้โห ใครจะใส่ตำแหน่งแบบนี้ลงไปจริง ๆ บ้างเนี่ย
นั่นสิคะ คือมันบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวละครนี้ในประโยคเดียวเลยจริง
ผมว่ามันน่าสนใจมากนะ นามบัตรทองคำอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่การอวดรวยธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเกราะป้องกันตัวของเขาเลย
ๆ เกราะป้องกัน ยังไงคะ
มันเหมือนเกราะที่สร้างจากความไม่มั่นคงครับ กงจินอาจจะไม่เชื่อว่าตัวเองจะมีค่าพอถ้าไม่มีเงินมาการันตี นามบัตรทองคำเลยไม่ใช่แค่การแนะนำตัว แต่มันคือการประกาศก้องว่า นี่แหละคือมูลค่าของผม โปรดประเมินผมจากสิ่งนี้
โอ้โห ซึ่งมันตรงข้ามกับเย่หยูโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับ คนที่แทบไม่มีอะไรเลย แต่กลับมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม
แล้วเย่หยูก็ฉลาดมาก พอได้นามบัตรทองคำมาปุ๊บ เขาก็แกล้งทำเป็นความจำเสื่อมเลย บอกว่า พนันอะไรหรอ ผมจำไม่ได้
ได้ของที่ต้องการแล้วก็จบเกมเลย
กงจินก็นึกว่าเย่หยูให้เกียรติ ก็เลยปล่อยไปโดยดี พอจัดการกับกงจินที่มองโลกผ่านมูลค่าเงินตราได้แล้ว เย่หยูก็ไม่เสียเวลาเลยค่ะ
ครับ เขามีนัดที่สำคัญกว่านั้นรออยู่
นัดกับคนที่จะประเมินมูลค่าที่แท้จริงของสมบัติที่เขาได้มา ซึ่งการนัดครั้งนี้ละค่ะ ที่จะพาเราไปสำรวจคำว่ามูลค่าในอีกมิติหนึ่งเลย
จากเงินไปสู่ของหายาก ซึ่งเป็นโลกของนักสะสมและผู้ประเมินค่าอย่างเฉียนจิน หรือผู้เฒ่าเฉียน เรื่องราวกำลังจะพาเราไปเจาะลึกมิติของคำว่ามูลค่าที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ
เย่หยูโทรไปหาผู้เฒ่าเฉียนค่ะ ซึ่งตอนแรกเสียงในสายเนี่ยฟังดูหดหู่มาก เหมือนคนไม่มีแรงจะทำอะไรแล้ว
อืม สิ้นหวัง
แต่พอเย่หยูพูดแค่ประโยคเดียวนะคะว่า ผู้เฒ่าเฉียนมาที่ร้านน้ำชาชิงฝูย่าเฉวียน ผมได้นำของประมูลมาแล้ว เท่านั้นละค่ะ ปลายสายเงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วเสียงที่ตอบกลับมาเหมือนเป็นคนละคนเลย
โอ้โห จากที่หดหู่กลายเป็นตื่นเต้นสุดขีดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีชีวิตชีวาขึ้นมาในพริบตาเลย
สามารถปลุกจิตวิญญาณของนักเลงของเก่าที่กำลังสิ้นหวัง ให้ลุกโชนขึ้นมาได้ในประโยคเดียวเลย
แล้วฉากก็ตัดมาที่ร้านน้ำชาค่ะ เย่หยูนั่งรอสบายๆเลย ไม่นานพนักงานก็มาบอกว่าแขกมาถึงแล้ว แล้วผู้เฒ่าเฉียนก็ผลักประตูเข้ามา
สภาพเป็นยังไงบ้างครับ
คือสภาพนี่รีบร้อนสุดๆเลยค่ะ เหงื่อท่วมตัวหายใจหอบเลย เย่หยูเลยบอกให้นั่งพักดื่มชาก่อน ซึ่งผู้เฒ่าเฉียนก็ยกชาดื่มรวดเดียวหมดแก้ว แล้วหันมามองเย่หยูด้วยสายตาที่แบบคาดหวังมากๆ แล้วถามเสียงสั่นๆว่า เย่หยู ของที่คุณว่า มันอยู่ไหน
การบรรยายสภาพของผู้เฒ่าเฉียนอย่างละเอียดนี่เป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ มันทำให้เราสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้น ความคาดหวังอันมหาศาลของเขาจริง
แล้วมันก็ทำให้เราลุ้นตามไปด้วยเลยเนาะ
ๆ ใช่ครับ ลุ้นตามไปด้วยเลยว่าในกล่องนั้นมันคืออะไรกันแน่ทำไมนักประเมินผู้เจนโลกถึงได้เสียอาการขนาดนี้
และแล้วก็ถึงเวลาค่ะ เย่หยูไม่ได้เปิดกล่องเองนะ
อ้าว
เขาแค่ชี้ไปที่กล่องไม้ข้างๆ แล้วบอกเรียบๆว่า นั่นไง เปิดดูสิ เหมือนโยนความกดดันทั้งหมดไปให้ผู้เฒ่าเฉียนเลย
โห เล่นแบบนี้เลย
เขาต้องสูดหายใจลึกๆ ตั้งสติอยู่พักใหญ่เลยค่ะ ก่อนจะค่อยๆ ยื่นมือที่สั่นเทาไปเปิดฝากล่องออก
และวินาทีที่ฝากล่องเปิดออก มันคือสิ่งที่เรียกว่า the payoff หรือรางวัลที่รอคอยครับ คือผู้เขียนใช้เวลาสร้างความคาดหวังมาตลอด ผ่านปฏิกิริยาของเฉียนจินทำให้เราสงสัย จินตนาการไปต่างๆ นานาว่าของสิ่งนั้นมันจะสุดยอดแค่ไหน
ซึ่งรางวัลที่สมบูรณ์แบบก็ต้องเหนือกว่าจินตนาการของเราไปอีกขั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พอเปิดกล่องออกมานะคะ มีแสงนวลๆส่องประกายออกมา ในนั้นคือจักรพรรดิเป่ย หรือหอยมุกขนาดยักษ์ เปลือกนอกเป็นสีเหลืองอ่อนเหมือนหยกเนื้อดีเลยค่ะ งดงามไร้ที่ติ แค่นี้ผู้เฒ่าเฉียนก็ตาโตแล้ว
แค่เปลือกหอยนี่ก็ถือเป็นสมบัติล้ำค่าแล้วนะครับสำหรับนักสะสม
ใช่ค่ะ เขาค่อยๆลูบไล้มันอย่างหลงไหล พึมพำว่าไม่เคยเห็นหอยมุกที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ แต่มันปิดแน่นมาก งัดยังไงก็ไม่ออกจนเหงื่อตกอีกรอบ
แล้วทำยังไงล่ะครับทีนี้
เย่หยูแค่ยื่นนิ้วไปเคาะเบาๆที่เปลือกหอยสองสามครั้ง แล้วเปลือกหอยก็ค่อยๆ เปิดอ้าออก เองเหมือนมีชีวิตเลยค่ะ
เฮ้ย นี่คือจุดที่ยกระดับของชิ้นนี้จากสมบัติ ให้กลายเป็นของวิเศษทันทีเลยนะ
มันฉลาดมากเลยเนอะ
ใช่ครับ การที่มันตอบสนองต่อเจ้าของได้ มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่แค่เปลือกหอยสวยๆ แต่มันมีกลไก มีพลังงาน หรืออาจจะมีจิตวิญญาณบางอย่างสถิตอยู่ ซึ่งมันเพิ่มมูลค่าในเชิงเรื่องราวและความมหัศจรรย์ขึ้นไปอีกนับไม่ถ้วนเลย
ผู้เฒ่าเฉียนถึงกับอุทานว่าฉลาดเฉลียวจริง ๆ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ทึ่งกับความมหัศจรรย์ของเปลือกหอยเสร็จนะคะ สิ่งที่อยู่ข้างในก็ปรากฏตัวออกมา ในเรื่องบรรยายภาพนี้ไว้สวยงามมากค่ะ เขาบอกว่าราวกับดวงอาทิตย์สีแดงดวงหนึ่งพุ่งออกมาจากก้อนเมฆ
หรือว่ามันคือไข่มุกเพลิงในตำนาน
ใช่เลยค่ะ ไข่มุกเพลิงเม็ดงามวางอยู่ใจกลางเปลือกหอย ผู้เฒ่าเฉียนนี่ช็อกจนพูดไม่ออกเลย ได้แต่ชี้แล้วอ้าปากค้าง
แล้วพอได้เห็นใกล้ ๆ มันเป็นยังไงครับ
พอเย่หยูหยิบมันออกมาวางใต้แสงไฟ มันยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีก เพราะบนผิวไข่มุกสีแดงสดมีลวดลายเหมือนเปลวไฟสีทองอมแดงอยู่ข้างใน แล้วลายนั้นมันไม่ได้นิ่งนะคะ พอแสงเปลี่ยนมุม ลายเปลวไฟก็ขยับไหวเหมือนมันกำลังลุกไหม้อยู่จริง
โอ้โห ภาพที่บรรยายออกมานี่มันเหนือจินตนาการมากนะ มันไม่ใช่แค่ไข่มุกสีแดงสวยๆ แต่มันมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นบนตัวมันเอง
ๆ ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้นักสะสมคลั่งได้เลย เพราะมันคือของหนึ่งเดียวในโลกอย่างแท้จริง โอ้คำว่าสุดยอดยังน้อยไปด้วยซ้ำครับ มันคือของที่เรียกว่าหลุดโลกไปแล้ว
พอวางมันกลับเข้าที่อย่างปลอดภัยแล้ว เย่หยูก็ถามเรียบๆว่า ของประมูลของผมเป็นไงบ้าง ผู้เฒ่าเฉียนละสายตาจากไข่มุกอย่างเสียดาย แล้วหันมาตอบเย่หยูด้วยน้ำเสียงที่ยังสั่นอยู่ว่า อุกอาจ ของชิ้นนี้มันอุกอาจเกินไปแล้ว
ผมว่าสำหรับคนในวงการคำว่าอุกอาจในที่นี้คือคำชมขั้นสูงสุดเลยนะ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ มันหมายความว่าของชิ้นนี้มันล้ำค่าจนเกินกว่าจะประเมินได้ เกินกว่าสามัญสำนึกของมนุษย์จะเข้าใจได้ มันคือรางวัลที่สมบูรณ์แบบของการสร้างความคาดหวังที่ปูมาทั้งหมดเลย
แต่เรื่องมันยังไม่ยอมจบแค่นั้นสิคะ หลังจากที่ทั้งสองคนเริ่มสงบสติอารมณ์ลงได้ เย่หยูก็บอกหน้าตาเฉยว่า ผมยังมีของที่จะประมูลอีกนะ ไม่ใช่ชิ้นเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ อะไรนะ
แค่นั้นล่ะค่ะ ผู้เฒ่าเฉียนที่กำลังจะจิบชาถึงกับไอสำลักออกมาเลย ถามกลับไปว่า ยังมีอีกเหรอ
นี่คือการพลิกเรื่องอีกครั้ง หลังจากที่กราฟอารมณ์เพิ่งจะพุ่งไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ผู้เขียนก็สร้างปมใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาทันที มันทำให้เราในฐานะคนฟังที่คิดว่าเรื่องมาถึงไคลแม็กซ์แล้ว ต้องกลับมาตั้งหลักใหม่เลยว่า เดี๋ยวนะ นี่ยังไม่ใช่ที่สุดอีกเหรอ
เย่หยูนับนิ้วแล้วตอบกลับไปว่า รวมไข่มุกเพลิงด้วย ก็มี 5 อย่าง
5 อย่าง
ผู้เฒ่าเฉียนนี่อึ้งไปเลย บอกว่าแค่ 4 ชิ้นก็น่าจะพอแล้วสำหรับการจัดประมูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่แล้วเย่หยูก็วางถ้วยชาลง แล้วพูดประโยคที่คาดไม่ถึงที่สุดออกมาค่ะ
ครับ
เขาบอกว่า คุณเข้าใจผิดแล้ว อีก 4 รายการที่เหลือไม่ได้มีไว้สำหรับขาย มีแค่ไข่มุกเพลิงชิ้นเดียว
เอ้า แล้วจะเอามาโชว์ทำไมล่ะครับทีนี้
นั่นน่ะสิคะ แต่ประโยคถัดมาของเย่หยูนี่แหละค่ะ คือระเบิดลูกสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างที่ผ่านมาดูเล็กไปเลย เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ของพวกนั้นมูลค่าของพวกมันสูงกว่าไข่มุกเพลิงมาก
โห อันนี้คือเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงเลย ตลอดมาเราคิดว่าสเกลพลังของเรื่องนี้ วัดกันที่ของวิเศษแบบไข่มุกเพลิงนี่แหละคือที่สุดแล้ว แต่ประโยคนี้มันบอกเราว่า ไข่มุกเพลิงที่เราเพิ่งตื่นตาตื่นใจไปเมื่อกี้ เป็นแค่ตัวเปิดงาน
อือหือ ใช่เลยค่ะ มันลดทอนคุณค่าของสิ่งที่เราเพิ่งทึ่งไปให้กลายเป็นของธรรมดาไปเลยในพริบตา
แล้วมันตั้งคำถามใหม่ทั้งหมดเลยว่า มูลค่าที่แท้จริงในโลกใบเนี้ย มันวัดจากอะไรกันแน่ ถ้าไม่ใช่ของระดับนี้
มันเหมือนกับโดนตบหน้าแรงๆเลยนะคะ คือเราในฐานะคนอ่านก็คิดเหมือนผู้เฒ่าเฉียนว่านี่คือที่สุดแล้ว แต่พอเจอประโยคนี้เข้าไป มันทำให้เราต้องกลับไปคิดใหม่ทั้งหมดเลย
ครับ มันเชื่อมกลับไปตอนต้นเรื่องได้อย่างน่าทึ่งมาก
จากขวดน้ำธรรมดาธรรมดาที่มีคุณค่าทางใจ ชนะของแพงๆของกงจิน มาจนถึงไข่มุกเพลิงที่ดูเหมือนจะล้ำค่าที่สุด แต่กลับมีของที่เหนือกว่านั้นอีก 4 ชิ้นที่ไม่ได้มีไว้ขาย
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการตั้งคำถามที่ลึกซึ้งมากว่า มูลค่ากับราคาอาจจะเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิง
อืม
ไข่มุกเพลิงมีราคาที่ประเมินไม่ได้ แต่มันยังขายได้ แต่อีก 4 ชิ้นนั้นมีมูลค่าที่สูงกว่าจนกระทั่งขายไม่ได้ด้วยซ้ำ
มันทำให้เราต้องกลับมานิยามใหม่เลยนะคะว่า อะไรคือจุดสูงสุดของคำว่าของล้ำค่ากันแน่
ครับ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เอามาตีเป็นตัวเงินได้อีกต่อไปแล้ว
ค่ะสำหรับการเจาะลึกในวันนี้ เราก็ได้ร่วมเดินทางไปกับการเปิดเผยสมบัติที่น่าทึ่ง ได้เห็นการปะทะกันของมุมมองต่อคำว่าของมีค่า จากนามบัตรทองคำสู่ไข่มุกที่ลุกเป็นไฟ และสุดท้ายก็จบลงด้วยปริศนาที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมว่า ยังมีของอีก 4 ชิ้นที่ล้ำค่ากว่านั้นรออยู่ ซึ่งมันคืออะไรกันแน่
ซึ่งนั่นก็คือคำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดมากครับ ในเมื่อไข่มุกที่ลุกไหม้ได้ราวกับดวงอาทิตย์ ยังไม่ใช่ของที่ล้ำค่าที่สุด แล้วของอีก 4 ชิ้นที่อยู่เหนือกว่านั้น จะมีลักษณะเป็นอย่างไรกันแน่ และที่สำคัญกว่านั้นคือ มูลค่าที่แท้จริงของสิ่งของ มันถูกตัดสินจากราคาในตลาด จากความหายาก จากความมหัศจรรย์ หรือว่ามันถูกตัดสินจากเรื่องราวและพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ที่เงินตราไม่อาจจะซื้อหาได้กันแน่ครับ